ใครที่กำลังหาเพื่อนเล่นเกมฟุตบอลกันอยู่นะครับผม แล้วถ้าบอกว่าไม่มีใครมาเล่นเลยนะผมนั่นเนี่ยนะฮะสร้าง Open Chat เอาไว้นะผม เอาไว้ให้ทุกคนนะเนี่ย มาหาเพื่อนเล่นเกมฟุตบอลโดยเฉพาะเลยนะครับผม นะครับผมแต่ว่าชื่อ Open Chat นั้นเนี่ย ผมพิมพ์ไปคำว่า ตามหาเพื่อนเล่นเกม eFootball นั่นเองนะครับผม ซึ่งรูปโปรไฟล์ของ Open Chat อะมันจะเป็นรูปมาคัส แรชฟอร์ดที่ยืนหันหลังให้ทุกคนอยู่นะครับผม แล้วก็มีหอกนะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า eFootball 2024 ซึ่งเป็นโลโก้ของ eFootball นั่นแหละนะครับผม นะครับผมแล้วทีนี้นะฮะ จะเข้ายังไงนะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่ LINE นะผมถ้าคุณมี LINE นะครับผม แล้วให้คุณเนี่ยกดไปที่คำว่ากลุ่มนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วทุกคนก็กดไปที่ Open Chat นะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ให้พิมพ์ไปคำว่า ตามหาเพื่อนเล่นเกม แล้วก็ กดค้นหาไปเลยนะครับผม และทีนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นอันบนสุดนะฮะอันบนสุดนะครับผมตามหาเพื่อนเล่นเกม eFootball นะฮะ นะครับผม แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยกดเข้ามาแล้วเนี่ย คือไอ้นี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของผมนะผมซึ่งผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะผม แล้วก็สมาชิกเนี่ยเพิ่งจะมีแค่2คนนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งสร้างไป10ชั่วโมงที่แล้วเองนะฮะ แล้วก็ ใครที่อยากจะ เข้ากลุ่มไปนะเนี่ยแล้วเข้ายังไงนะ ให้ทุกคนทำแบบนี้เลยนะผมเดี๋ยวผมเลือก Open Chat สัก Open Chat หนึ่งนะผมเอา Garena Free Fire แล้วกันนะ นะครับผมให้ทุกคนนะเนี่ยกดไปที่คำว่าเข้าร่วมด้วยโปรไฟล์ใหม่นะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับผมซึ่งทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยชื่อเนี่ย ก็อะไรได้นะผมนี่เอารูปโปรไฟล์อะไรก็ได้นะผมแล้วก็กดเข้าร่วมไปนะผมแต่ อันนี้ผมจะไม่เข้าร่วมนะผมเพราะว่า ไอ้นั่นอะ ผมนั่นเนี่ยส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมจะเล่นแต่ eFootball นะครับผม ก็ใครที่นะผมอยาก จะมาเล่นนะเนี่ย ก็มาเล่นได้นะครับผมแล้วก็ใครอยากเล่นเกม eFootball กับผมนะผมก็ มาเล่นกับผมได้ที่ Open Chat eFootball นะครับผม แล้ว สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้า จะเป็นอะไร รอติดตามชมนะครับ บาย